สวัสดีทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะพาทุกคนนะครับผมทัวร์ map นะฮะโดยช่างเอี่ยวแล้วนะครับผมนะฮะคิดอะไรไม่ออกบอกช่างเอี่ยวแล้วกันนะทุกคนนะครับผมนะ <laughs> ก็จะมีภารกิจนะครับผมไปขายข้าวนั่นเองนะฮะแล้วก็ผมจะพาขับ สำรวจ map ด้วยทุกคนนะครับผมนะ map นี้ก็ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนนะครับ ทุกคนอยากถ้าใครอยากเอาไปเล่นนะในเกม Farming 22นะครับผมนะฮะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับผมนะฮะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนหนึ่งไลค์และการเป็นกำลังใจให้น้าป๊อป 3D นะฮะและก็ อย่าลืมกด ติดตามด้วยนะครับผมนะฮะและก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะทุกคนนะครับผมนะ นี่ ก็ใครที่สนใจหมดนะครับผมติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะมีรถเกี่ยวรถ10ล้อรถดำนะ แหมแมคโครรถไถนะมีทุกคนทุกคันนะ <laughs> นี่ก็คือตัวอย่างรถนะครับผมที่ผมได้แต่งขึ้นมานะครับผมก็เป็นรถช่างเอี่ยวนะฮะนี่ มีช้าง ด้วยนะครับผมนะรูปช้างก็จิ3ตัวนะอันนี้ก็อัปเกรดล่าสุดของช่างเอี่ยวนะครับผมนะฮะ ปี 2024 เลยทุกคนนะนี่ คันที่ผมทำก็จะมีเชือกนะครับผมนี่สังเกตได้ง่ายเลยนะ เชือกไว้รัดผ้าใบนั่นเองนะ โอเค ไปกันเลยฮะ นี่ดูข้าวเต็มกระบะเลยทุกคนนะฮะ ตาเครื่องยัง นี่ สามชาสักหน่อยนะครับ วันนี้ก็พาขับชิวๆทุกคนนะฮะไปขายข้าวนั่นเองนะ ออกจากโกดังเรานะครับผม ดี เจ้าน้ำเงินนะครับผมเอ้ยเลย รถดำสายบุญนะครับผมช่างเอี่ยวนะ <laughs> วันนี้มาขับโชว์หล่อๆทุกคนนะไม่มีอะไรมากครับ ภารกิจแบบ เขาเรียกอะไรนะ ชิวๆครับผมภารกิจแบบชิวๆนะ นี่ พาชมแมปนะครับผมแล้วก็ความสวยงามนะฮะ ต้นไม้แบบไทยๆทุกคนนะสังเกตดูนะต้นนั้นเหมือนต้น ที่ประเทศไทยเราเลย <laughs> ต้นอะไรอ่ะไม่รู้สิครับ โอ้ฝั่งนี้สุดแมปทุกคนแหม ไปฮะเมื่อสักครู่ไปผิดทางทุกคน นี่ สวยงามเลยครับผม พาท่องธรรมชาติครับนี่ ขับช้าๆนี่ดูสมจริงทุกคนนะฮะ ดู แสงสีเงาครับเป๊ะเลยทุกคนนะ เอ้ย สวยจัดสวยจัดนะทุกคน ใครที่โหลดเกมทันนะฮะก็ สนใจหมดก็จัดได้เลยนะ <laughs> แมปสวยครับผมนี่ดูด้านข้าง ก็จะเป็นที่นานะฮะ แปลงใหญ่ๆสวยๆเลยนะ หมู่บ้าน นี่ ก็มีเนินมีภูเขานะครับผมนะ แบบนี้น่าจะเป็นแถวออสเตรเลียทุกคนนะเพราะว่ามีกังหันลมนะฮะ <laughs> นี่ขายที่นาด้วยนะฮะ เสียงรถ ไม่ค่อยสมจริงนะฮะในเกมฟาร์มเนาะ ต้องเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะทุกคนนะฮะมันจะได้แบบว่ามีการแบบเบิ้ลเสียงนะทุกคนนะ นี่ อ้าวเบิ้งแผนที่นะฮะ โอ้ยาวไปฮะ ก็อยู่ห่างจากบ้านหลายกิโลนะฮะตัว เขาเรียกอะไรลงสีนะฮะ <laughs> ช่างเอี่ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบนั่นเองทุกคน รถบรรทุกสายบุญครับผมนะฮะ ไปเฮ้ยกำแพงกำแพงเอ้ยเฉียวนิดเดียวเอง เขตชุมชนนะฮะลดความเร็วนะครับผม สวยจริงทุกคนแบบนี้นะฮะ ถ้าแบบว่าเรามาแปลงนะครับ ใส่บ้านแบบไทยๆทุกคนนะฮะเหมาะเลย อ้าวสุดทุกคน แหมเส้นนี้ยังสวยทุกคนนะฮะนี่มีคลองด้านข้างนะครับผม อย่างเจ็บนะฮะ นี่ถ้าใครสายตกปลานะฮะเหมาะเลยนะฮะนี่ <laughs> สายตกปลาช่อนนะครับเหยื่อปลอมนะฮะข้างทางแบบนี้นะครับผมนะฮะเหมาะมากเลยนี่ครับผม โอ้ทางเล็กทางเล็กทางชุมชนนะฮะ เดี๋ยวไปทางไหนเนี่ยถึงแยกแล้วทุกคน ขอดูแมปแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้นี่ เราต้องตรงไปนะครับผม มานี่เลยนะฮะ ไป แต่ว่าทางนี่โอ้โห ทางลัดนะฮะหนีด่านทุกคนดู <laughs> มันทุกเกินหรือเปล่าช่าง <laughs> ช่างเอี่ยวไม่ได้เกินครับผมไปทางลัดนะฮะ แหมคันนี้เหยียบไปหน่อยเสียงจะหายทุกคนนะฮะ โอ้ยเขาปลาเขาปลา มองไม่เห็นรถเลยฮะ ลัดทุ่งนะตอนนี้ช่างเอี่ยวไม่ได้ลัดทุ่งนะลัดทุ่งเลยทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปมุมมองคนขับดีกว่านะฮะมองไม่เห็นทางเลยครับแบบนี้นี่โอ้โห แจ่มครับผม สวยงามครับอุ้ยปราสาทน้ำท่วมแล้วทุกคน ปราสาทโบราณครับน้ำท่วมแล้ว นี่ ต้องออกจากป่าเอ้ย มีเหมือนกวางทุกคนนะฮะ กระโดด ตัดหน้ารถเมื่อสักครู่นะ ความอุดมสมบูรณ์นะครับผมแถวนี่โห สุดยอดนะแต่เป็นแถวบ้านเรานี่เรียบร้อย นะฮะ ไม่เหลือ <laughs> โอ้โหสุดยอดครับทางชนบทนะฮะ จึ๊ก เอ้ย เบรกไม่อยู่เข้าป่าแล้ว ถอยถอยถอย <laughs> ไปทางนี้หรือเปล่าใช่ใช่ใช่เราต้องเลี้ยวขวานะทุกคนนะ โอ้ย ทุลักทุเลมากเลยนะฮะคลิปนี้ <laughs> ถูกทางเลยใช่ไหม ตรงไปครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะฮะ โรงสีของเรานี่ครับผม แม่แถวนี้ก็มีปลูกข้าวโพดนะทุกคนนะ นี่มาถึงแล้วโอ้ทีมงานนะเกี่ยวข้าวนะด้านข้าง ตรงไหนตรงไหนนะฮะตรงนี้เปล่าลงสี จึ๊กดูใช่แล้วใช่แล้ว โอ้พนักงานเยอะมากครับโรงนี้ ดีเข้าไปเลย แหมนี่ก็รับซื้อทุกอย่างนะครับมีฟางด้วยทุกคน ไปครับ นี่ขึ้นช่างก่อนเอ้ย ลงสี เล็กไปหน่อยทุกคนพื้นที่น้อย <laughs> ได้อยู่นะครับได้อยู่ เอ้ยช่างเลยนะ เรียบร้อย ช่างตะลูกครับอย่างรวดเร็วฮะ โอเค วนไปเทได้เลยนะ ดื้อ <laughs> ชนชนชน แหมพื้นที่อย่างแคบทุกคนนะฮะลำบากหน่อย โอเคช่างเรียบร้อยนะครับผม เอามาเทได้ อ่ะปลดลูกไว้ก่อนจึ๊กนี่ เอาอะไรวะ เทไม่ได้ซะงั้นนะครับผม ตรงนี้หรือเปล่า เอาข้างในนี่นะฮะ โอ้ พอดีเลยนะฮะทำมาแบบว่า น้ำยกได้พอดีทุกคนนะฮะโอ้โห <laughs> ติดนะฮะเอาเป็นว่าติดนะตามหลักนะ ลงยัง <coughs> เฮ้ยไม่เทไม่ได้วะ หมดยังหมดยัง โอ้โหไม่ได้ทุกคนตรงนี้นะฮะ น่าจะเป็นฝั่งนู้นนะฮะเดี๋ยวผมวิ่งไปดูก่อนแล้ว ข้าวอ่ะ อ๋อน่าจะเป็นด้านหลังนี่ทุกคนโอ้โห มั่วเหลือเกิน นี่ไง เลอะเทอะเลยฮะ ลองดูลองดู <laughs> นี่ต้องกดดังใหญ่ๆอย่างนี้นะ จวดนี่ครับผม เอา เฮ้ย ข้าวลงฮะแต่มันไม่หมดนะทุกคนนะโอ้โหน่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับผม <laughs> โอเคครับผมนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคนนะฮะ น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับผมเทข้าวแล้วข้าวไม่หมดนะทุกคนไหลแต่ไม่หมดนะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม <laughs>